ก็ต้องสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกครั้งกับเกม Roblox นั่นเอง กับเกมทุกๆ1วินาที คุณจะ ฉลาดขึ้นนั่นเอง ตอนนี้ผมมี 17 IQ ละ <laughs> เฮ้ย คลิปนี้เราก็แบบเป็นคลิป run ยาวเลยแล้วกันนะ แบบไม่ต้องตัดแต่สัก 5 นาทีค่อยจบ <laughs> เฮ้ย spin ได้เอามา test ความเกลือก่อนเลยอันดับแรกไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เฮ้ย นับว่าเกลือไหมวะ <laughs> ไม่รู้ โอ้ย อันนี้คืออะไร นี่ เฮ้ย เพิ่ม IQ เฮ้ย ลบ20บวก โอ้โห โอ้ IQ ลดหวบเลยเมื่อกี้ โอ้ IQ ติดลบเอื้อ <laughs> เอาติดลบแล้วตายเลย เอา โอเค เฮ้ย อย่างนี้ถ้าเราทำอย่างเงี้ย มันจะ อ๋อ ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ที่ว่าจะเหลี่ยมสักหน่อยไม่ได้ จบแล้ว คิวลบ10ว่ะ โอ้ย อันนี้คืออะไร บวก25โอ้ กลับเลย เฮ้ย โอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ <laughs> โอ้ ขออีกสักที เฮ้ย ไม่บวกให้ โอ้กะจะเหลี่ยมสักหน่อยอะโธ <laughs> อันนี้คืออะไร อ๋อ ให้รับของ เฮ้ย อยากรู้อะ 99 ล้าน เอ้ย 99 ล้าน IQ นี่กี่ Robux วะ เติมเพื่อฉลาดขึ้น 799 My God เพื่อฉลาดขึ้นเราต้องเสียตังค์ถึง 799 Robux <laughs> โห อันนี้มันติดลบ IQ รัวๆเลยนี่หว่า ถ้ากระโดดไปตอนนี้มันจะเพิ่มให้เราไหมไม่เพิ่ม <laughs> นี่ก็จะเหลี่ยมอย่างเดียวเลยโอ้โห ตัวผม อยู่ในนี้20 win นะ แต่ถ้าอยากเข้าเลย 99 Robux ไม่เติม เฮ้ย แต่นุกนี่น่าสนใจนะ ขอดูกันกี่ Robux 49 อุ้ย น่าเติมจังเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ย มา ผมว่าผมพร้อมละ พร้อมที่จะพิชิต นี่ โอ้โห ชิว โอ้ แต่บวกแค่1เองเหรอ <laughs> โอ้โห มันคุ้มไหมนะครับเนี่ย โอ้ แล้วมัน reset เลย <laughs> อันนั้นคือ 150 เลยอะ อันนั้น ท้ายสุด my god เฮ้ย free gift claim เอา เคมไม่ได้ เฮ้ย จะว่า งั้นเราก็ นี่ยืน AFK โบกมือเลย <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ คลิปนี้เรากะจะ run 5 นาทีจริงๆเหรอ ตอนนี้ผมคิดละ จะ run 5 นาทีจริงๆเหรอ ระหว่าง run 5 นาทีกับ run แค่4 นาทีแล้วก็ตัดจบ ผมว่า run 4 นาทีก็ตัดจบน่าสนใจกว่า run 5 นาทีนะ <laughs> คลิปนี้คือไม่มีสาระอะไรเลย ผมไปตั้งชื่อคลิปนี้ว่า คลิปไม่มีสาระ แต่กดเข้ามาดูเถอะ <laughs> แล้วคุณก็จะมานั่งเปื่อยนอนเปื่อยดูผมบ่น แล้วก็ ต้องจบไปแล้วผมนะสำหรับเกม Roblox map นี้กับ map ทุกๆวินาทีคุณจะฉลาดขึ้นนั่นเอง <laughs> ตอนนี้ผม150 IQ แล้ว โอเคฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูผมก็ต้องขอขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you ไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว ผมแค่หลอกผู้คนมาดูแค่หลอกให้ทุกคนคลิกเข้ามา <laughs> โอเคฮะไม่มีอะไรแล้วไปละไปละเจอกัน